ครับป้าแอม แฟนคลับย่าย่าแอม เบิ้งมีแต่หน่อยๆยันเล็ก มีแต่หน่อยๆยันผู้ใหญ่แม่เนาะอืม สมตั้มก็มาพร้อมลูกสาวเราเออลูกชายเรามึงมาเฝ้าพ่อ มาแต่แม่เบิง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 แฟนคลับโอ้ยมีตั้งแต่เด็กๆหอดผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยแฟนคลับป้าแอม ดูป้าแอมเลยลูก
แอม
ป้าแอมเบิ่งป้าแอมบ่จ้ะ ฮะ
ป้าแอมแบบยังคอยนั่งลงเลย
โอ้ยเบิ่งป้าแอมเบิ่งแฟนคลับป้าแอมเบิ่ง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 นั่นโว้ย แฟนคลับตัวจริงเลยนี่ มีตั้งแต่เด็กน้อยๆขวบสองขวบ
แอมที่เขาที่แสบนะ
ฮอดผู้เฒ่าผู้แก่เบิ่ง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 ป้าแอม เอิญเบิ่งผู้อื่นบ่เบิ่งค่ะ ขอเบิ่งป้าแอม
จะเบิ่งป้าแอมเขา
พูดป้าแอมที่เราป้าแอมป้าแอมเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายคลิปอันเบิ่งเพิ่นเบิ่ง
อืม
โอ้ย โอ้
เอามาดูมาดูมาดูลูกมาดูนี่ดูดูดูนี่นี่เห็นไหมป้าแอมกำลังเอาใส่ปากอยู่เนี่ยใส่ปากอยู่
ย อืม อืมมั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 มป้าแอมกำลังกินอีหยังน่ะ
นี่ป้าแอมกินข้าวกับลาบไก่
อืม โอ้ยแฟนคลับเพิ่น
อืม
คักแฮง
แกงเขียวหวานเออไก่
โอ้ป้าแอมกินไก่แล้วลูก
กินไก่
อืม
กับ กับต้มข่าไก่เลย
อืมโอ้ยเห็นป้าแอมกินเห็ดกินน้ำก็เลยมานั่งกินน้ำเบิ้งพี่น้อง เบิ้ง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 แฟนคลับตัวยง อืมบ่ลุกเลยได้ขนมมาปึกกับมานั่งคือเก่าเบิ้งแน่ มาดคือคักแท้ แฟนคลับป้าแอมนี่ โอ้ ต้นกล้วยงามอยู่พี่น้อง ผักสะเดา ทางฝั่งนี่บ่ค่อยมีแล้ว กำลังขึ้น อืมต้นกล้วยต้น ผักขา ผักขาล่ะ เขียวอยู่เขาโอ้ ต้นกล้วยนี่บักแตง <laughs> เนื้อขลันอยู่ แล้วปลูกเพราะมันเขียวๆ ข้าวโพดได้กินหลายเทื่อแล้วเราไปเฮ็ดมื้อนี้เราก็เฮ็ดของหวานกินตัว ปุโน พอมาดามแอมได้เฮ็ดของหวานบักอัน ข้าวโพด ใส่สาคู แล้วก็ข้าวโพดที่เราไปเฮ็ด ได้กินหย่อนอยู่นี่ ปลูกธรรมชาติ บ่ได้ปรุงแต่งหยัง นี่พี่น้อง ข้างบักถั่วล่ะ โอ้ยจะเป็นเนาะ หอมบัวตินี่ต้นหอม ปลูกหอมกับบ่เป็นแล้วเนาะมันก็ นะมันต้องใส่ใจดีเหรอ สีไข่ติงามกับต้นกล้วยกับสีไข่ มักก็มีอยู่ ข้าง หอมเรามันบ่เป็นแล้ว มีสีไข่ มันบ่ทันค่อยเป็นเนาะมันแดงไปซำหนึ่งก็ยี่สิบมื้อฝนมาตกมันเพิ่งมาตกวังมื้อวันนั้นสมเด็จพระเทพเสด็จมาบ้านเฮา อืม มาบ้านด่วน ตกเทื่อเดียวเท่านั้นติ ตาบอนอยู่พี่น้อง อืม ตาละ ทิวเขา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  มีน้ำแต่ว่าก็มีหญ้า ไปเบิ่งไกลๆเบิ่งมี อืม ป้ากระบอนอยู่เลยพี่น้อง เห็นป้าอยู่ อ่ะ ป้าที่เราเลี้ยงนั่นแหละ อืม มาเบิ่งสวนเลย มันแอมแอมเราอยากเบิ่งสวนลาวมาถ่ายรูปให้เราเบิ่ง <laughs> ว่าต้นไม้มีหยังแหน่ใหญ่ขึ้นพี่น้อง อืมสีไข่ที่สีงามเนี่ยต้นกล้วย เขียวเขียวชะอุ่มดิ นี่คือต้นกล้วยงามอยู่ต้นกล้วยกำลังไงพี่น้อง อืม ข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดแล้วหักไปกินได้หลายเที่ยวแล้วเดี๋ยวนี้ แล้วหักไปต้มได้สามหม้อสี่หม้อละแต่มันแซ่บด้วยพันธุ์หน่อยๆยังสิแซ่บอืม หน่อยๆขึ้นธรรมชาติเราถ้าปลูกก็บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่เฟิน ได้กินหย่อนอยู่ ต้นกล้วย ต้นบักแตงต้นบักอื้อ บักอื้อฟักทอง นี่เรียกว่าบักแตงเหรอ แล้วก็เอาไปกินอยู่เด้อล่ะ บักแตงจริงแตงหมู เป็นธรรมชาติแล้วเนาะ สีไข่ล่ะ กำลังจะเป็นตีนี่ใบเตย โอ้ยน้ำป่าบ่อนปบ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 อยู่ พูด อืม นี่ป้าน้ำเราบ่อนอยู่ใจขึ้นแล้วตีนี่มันใหญ่แน่แล้วล่ะเนี่ย อืม อืม ป้าบ่อนขึ้นมาบ่อนป๊อบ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 อยู่ อืม น้ำมันก็ เศร้าเขียวแล้วมัน ขึ้นน้ำลายแล้วเป็น ต้นไม้ต้นผักกระโดงผักกระเดาแล้ว มันก็ขึ้นธรรมชาติเนาะมันก็บ่มีหยัง แล้วประเดี๋ยวนี้มันเกิดก็มีต้นใต้ก็มีต้นเป็นก็มี สีไข่ น้ำแล้วอันที่งามแน่ดีแน่คือป่าติ ใหญ่ขึ้นแน่ ต้นสีไข่ล่ะ <laughs> ของแต่งหน่อยหน่อยขึ้นธรรมชาติ มีน้ำเด้อนั่นน่ะ ฝนมันตกมาบ่หัน อืม ต้นกล้วยก็ตั้งไง บักนาวก็มี อืม ก็สวนล่ะ ข้าวโพด ว่าจะปลูกบักถั่วเด้อค่ะบักถั่วเด้อนี่ บักถั่วแล้วเฮ็ดใส่ใหม่อันอย่างดี โอ้ บักถั่วฟักยาวบ้านเฮานี่ นี่ได้เฮ็ดข้างไว้เฮ็ดเฮ็ดใหม่ไว้ให้มันไต่ข้านไปเด้ใหม่ อืม พอมาดามแอม งามอยู่ตัวละพอเป็นอยู่ โอ้ นี่ บักถั่ว ถั่วฟักยาว ต้นกล้วยพุ่น ขอน้ำตำป่า